เอาเดี๋ยวเราปิดเครื่องก่อน
โอ้โห พี่ทำไมมีหวยไม่บอกกันบ้างครับ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
<laughs> งวดนี้พี่ต้องบอกผมนะ
บอกไม่ได้ค่ะ
ทำไมไม่บอกกัน
บอกไม่ได้บอกไม่ได้
ไม่บอกนะ อ่ะพี่ขอดูหน้าหน่อยดูหน้าหน่อยโอ้โหคนดูหน้าคนถูกลอตเตอรี่
<laughs>
คนถูกลอตเตอรี่ก็คือพี่ ผมได้ข่าวว่าพี่เขาถูกลอตเตอรี่มา
รัวรัว
รัวๆเลยกี่งวดก็ไม่รู้
อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะเข้าน้ำก่อน
จ้ะ
เอออ่าได้ได้
ฝากไว้ก่อนเดี๋ยวมา
ได้ฮะ
ค่ะ
พี่พี่เล่าให้ฟังหน่อยฮะว่าเป็นไงมาไงทำไมถึง มาทำที่นี่ได้
คือเป็นไงมาไงใช่ไหมมาทำที่นี่ได้ก่อนอื่นก็ต้องแบบว่าเราเล่านิดหนึ่งว่าเราก็ดูจาก
อ่า
YouTube เนาะดูดูจาก YouTube ดูประวัติคุณหมอ อ่านประวัติคุณหมอนะคะอ่านซ้ำแล้วซ้ำเล่าแล้วก็อ่านหลายๆที่มากนะคะจ้ะถึงเข้ามา
อ่า
มั่นใจที่นี่นะคะจ้ะ
อืม
มั่นใจที่นี่เสร็จแล้วเราก็คิดว่าเอ๊ะ ที่นี่มันเออดูแล้วที่ปรับฮวงจุ้ยด้วยนะปรับโงเห้งปรับโงเห้งให้ดูบุคลิกภาพดี
อ่าก็ปรับให้แบบมีมีโหงวเฮ้งที่ดีมั่นใจขึ้น
ใช่ไหมคะ ใช่ ใช่โงเห้งที่ดีมั่นใจขึ้นแล้วเราส่องกระจกเราก็ดูตัวเราก็โอ้ยงามขึ้นเนาะจากงามขึ้นเราก็สบายทั้งจิตสบายทั้งใจสบายทั้งกายนะมองเห็นเราก็โอ้สดชื่นใช่ไหมคะ
อืม อ่า ครับ โอ้ คือแบบโอ้ย
จ้ะ
ก่อนก่อนก่อนทำพี่เนี่ยโอ้โหแบบเปลี่ยนเปลี่ยนเยอะเลยนะพี่
ค่ะ
ไหนเนี่ยขอเทียบหน้าหน่อย
โอ้
ขอเทียบหน้าหน่อย
โอ้โห
อันนี้คือก่อนทำพี่จริงๆใช่ไหม
ป้า ใช่ค่ะ
อันนี้คือ ยังไงพี่มีแต่คนเรียกป้าเหรอ
ไป ไปตลาดนะคะไปข้างนอกเขาเรียกป้า
อ่ะ อ๋อหน้าหน้านี้คือมีแต่คนเรียกป้าแต่พอหลังทำไป
เออ ใช่ ใช่เอ้ยกับเด็กเอ้ย จ้ะ
หลังทำไปมีแต่คนเรียก
พี่
เรียกพี่โอ้แค่นี้
อ่าแต่แต่ถ้าป้าเราก็ไม่เอาเนาะเราก็บอกอุ๊ยถ้าเรียกป้ามันเรียกพี่สักหน่อยจะดีไหม
โอ้โห
<laughs> นะ
ก็ก็คือสรุปแล้วคือพี่ทำอะไรไปบ้างดีกว่าบอกคนดูหน่อย
ค่ะ สรุปแล้วนะคะก็คือทำ facelock ค่ะ facelock บนช่วงบนนะคะแล้วก็ทำจมูก
ช่วง อ๋อ ทำจมูก
จมูก อ่าเนื้อเยื่อเนื้อเยื่อเทียมกับจมูกไขมัน
อ๋อเนื้อเยื่อเทียม
ค่ะผสม ใช
อ่าไขมันบวกเนื้อเยื่อเทียม
่ ถูกต้องค่ะถูกต้อง
โอ้ อ๋อพี่ทำจมูกนี่เปลี่ยนนะเปลี่ยนเยอะเลยเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมหางตาพี่ก็ขึ้นขึ้นเยอะเลยเนี่ย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก็คือปัญหาหลักๆเลยคือพี่มาเพราะอะไรฮะแบบ
คือ ตาตกนะคะ
ตาตก
นะแรกๆก็ไม่คิดนะเขาก็เลยเออปรึกษาไปทีเดียวเลยไปทำทีเดียวเลยก็คิดว่าลังเลอยู่นะ
อ่า
จ้ะใช่ไหม
ก็คือหางตาตกเนาะ
ใช่หางตาตก
หลักๆเลยหางตาตกตาดูเศร้า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มีแต่คนเรียกป้า
โห
โอ้โกรธผมไหมเนี่ย
โอ้โห
<laughs> โกรธผมไหมเนี่ย
เออ
ก็คือแบบหางตาตกนะครับหางคิ้วตกอ่าดูสังเกตได้หางคิ้วหางตาตกแล้วก็มีร่องแก้มอ่าใบหน้าหย่อนคล้อยตรงนี้นะครับ
นะ ใช่ใช่ ใช่ใช่ ถูกต้องค่ะ ถูกต้อง ถูกต้องค่ะถูกต้อง
ส่วน ทำไมต้องทำจมูกด้วยพี่พี่ไม่ชอบตรงไหนจมูกเก่า
เอาก็ไอ้ตรงที่ว่าตรงเนี้ยมันจะหักนะตรงเนี้ยมันจะไม่พุ่งใช่ไหมเวลาถ่ายรูปมามันก็ตรงนี้มันไม่ดึงเพราะตรงเนี้ยแก้มเรามันใหญ่
อ่า
ใช่ไหมคะแก้มเรามันใหญ่แล้วตรงนี้มันก็คือนิดหนึ่งมันมันไม่มีมันไม่มีโหเฮงอ่ะ
อ๋อไม่มีโหงวเฮ้ง
ใช่ไหมเรามาปรับโหเฮงเรานิดนึงใช่ไหมคะเพื่อให้มันดูดีนิดนึงจ้ะ
อ๋อด้านข้าง
มาปรับโหเฮงจ้ะ ค่ะเห็นไหมปรับปรับโหเฮงดีขึ้นเห็นไหม
อ๋อนี่นี่คือด้านข้างพี่เขาคือตรงนี้จะไม่ค่อยมีเท่าไหร่
จ้ะ ใช่ ใช่ เวลายิ้มมามันก็เห็นแต่แก้มใช่ไหม
ไหนไหนขอขอ ขอ
อืม
อืมโอ้ก็มีสารขึ้นขึ้นมาอีก
ใช่ มีสารขึ้นมาแต่ก็ธรรมชาตินะเพราะว่าเราเอาธรรมชาติ
อ๋อเอาธรรมชาติ
ค่ะเพราะใช่ค่ะดูแล้ว
โอ้ยแต่ทรงสวยขึ้นนะพี่
ใช่แบบเพราะเราเป็นคนเอเชียใช่ไหมเราก็จะจะต้องแบบปรับตัวเองให้มันเข้ากับเอเชียเรา
อ่า อ่า
แต่ถ้าว่าเอ้ยสูงเกินไปมันก็ไม่เหมาะสมกับอายุของเราด้วยใช่ไหม
อ่า
เออให้มันดูงามสักหน่อย
อ่า
เนาะ
โหนี่
งามงามสักหน่อย
อ่ะ โอ้แต่แต่รูปรูปรูป
ค่ะ
ต้องรูปหน้าตรงแฮะหน้าตรงนี่เปลี่ยนมากเลยพี่อ่ะ
อ่ะ อันเนี้ยเนี่ยอ่ะ
ใช่ใช่หน้าตรงอันนี้
เออ จากนี้นะ
อันนี้คือหน้าตรงพี่เขานะครับพี่เขาทำดึงหน้า
อือฮึ
facelock ไปพร้อมทำจมูกเสริมเนื้อเยื่อเทียมบวกอ่าไขมันตัวเอง
ใช่ค่ะ
นะครับทำไปกี่เดือนแล้วครับ
ค่ะ สามเดือนค่ะ
สามเดือนแล้ว
จ้ะ
โอ้โหดูแผลหน่อยพี่
อ่ะ
อันนี้แผล facelock ช่วงบนสามเดือนนะครับ
ใช่ค่ะ
อืมโอ้ดูสวยขึ้นนะพี่ทรงจมูกก็สวย
มองไม่เห็นใช่ไหม
ใช่แผลแผลแผล
อืม
facelock อะมองไม่เห็นผมก็ไม่รู้ไม่เห็นอยู่แล้ว
อ่ะ เออ <laughs> จมูกรู้ไหมอ่ะ
แล้วแผล แผลแผลจมูกอยู่ตรงไหนพี่
<laughs> อยู่ด้านในค่ะ
อ๋ออยู่ข้างในรูจมูกใช่ไหม
ค่ะเก็บเก็บข้างในค่ะ
อ๋อ
ค่ะ คือดีจุดนี้แหละค่ะโดยที่ไม่ต้องเปิดอะไรเลยเราไปดูแล้วก็เปิดนู่นเปิดนี่เราก็ไม่ให้ใช่ไหม
อืม
ค่ะพอลืมตามา จากยาสลบมาโอ้ยเราสวยแล้ว นะ
อืม
สวยแล้ว
สวยแล้วแล้วแบบเป็นไงพี่สวยสวยเมื่อสามเดือนที่แล้วอ่ะมาด้วยหน้านี้แล้วพอทำเสร็จปุ๊บอ่ะ
อืม ค่ะ
เจ็บไหม
ไม่ไม่เจ็บเลย
ปวดไหม
ไม่เลยค่ะ
ทำเสร็จแล้วพี่พี่กลับกลับบ้านเลยเหรอพี่
กลับบ้านเลย
กลับบ้านเลย
กลับบ้านเลยค่ะเช้ามาตื่นทำงานสบายปื้อเลย
เหรอพี่พี่ทำงานต่อเลยเหรอ
ค่ะ ทำงานต่อเลยค่ะ
ทั้งทั้งที่พี่ทำทั้งสองอย่างทำดึงหน้า facelock ช่วงบนแล้วก็จมูกด้วยเนี่ยนะ
อ่า ใช่ค่ะ
แล้วพี่ก็ทำงานต่อ
ใช่ค่ะไม่ได้พักไม่ได้อะไรเลย
ทั้งทั้งที่มีผ้าโพกหัวหรือมีพลาสเตอร์แปะอยู่
ใช่ค่ะ
โอ้แล้วคนเขาไม่ถามกันเหรอครับพี่
ไม่ไม่ไม่ เขาถามแต่เราไม่ไม่ได้ทำอะไร ไม่ได้ทำอะไรค่ะ
อ๋อ
ค่ะ บางคนไม่สังเกตก็คือไม่รู้แต่เราก็มาปรับนิดนึงแต่คนก็มองดูโอ้โอ้ถ่ายรูปมาแล้วชอบ
อ๋อ เออแต่หน้าพี่มีมิติขึ้นเนาะ
ลง ค่ะ
ก็คือปัญหาหลักๆคือพี่อ่ะอยากอยากสวยสวยแบบมีมีมิติธรรมชาติ
ถูกต้อง ธรรมชาติ ใช่ค่ะธรรมชาติ
เวลาถ่ายรูปเนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
เวลาเราถ่ายรูปเนาะจ้ะ
ก็คือก่อนทำพี่เขาหางตาตกแล้วก็แบบตาดูเศร้าหน้าก็จมูกคือไม่มีมิติตรงช่วงนี้นะครับพี่เขาก็เลยดึงหน้า
ค่ะ
facelock ช่วงบนบวก เสริมจมูกไปนะครับ
ค่ะ
อ่าพี่
หก
ไหนไหนลองเทียบเทียบเทียบหน้าให้ผมดูหน่อย
อืมอืมอืม
อ่ามองมองตรงนะครับ นี่นะครับเปลี่ยนไปเยอะเลยนะ
อืม
<laughs> แล้วเป็นไงมาไงแบบผม เมื่อกี้ผมถามยังไม่สุดเลยก็คือแบบพี่ไปซื้อลอตเตอรี่เหรอหรือว่ายังไงทำไมถึงถูกถูกยังไงบ้าง
จ้ะ คือใจน่ะมันคือไม่ได้คิดไม่ได้คิดว่าเราจะไปไม่ได้ว่าว่าแต่ก็มีเนาะถ้าเราเราถูกแล้วเราชอบทำบุญน่ะ เราคิดว่าเราจะเอาไปทำบุญหรืออะไรอย่างเงี้ยนะว่าก็หนึ่งก็ช่วยคนที่พิการ
อ๋อ
ใช่ไหมคะคนที่พิการที่เขา ที่เขาไม่มีงานอย่างอื่นทำอย่างเรามีแรงทำเรามีธุรกิจทำใช่ไหมคะแต่คนพิการเขานั่งอยู่ตรงนั้นน่ะใช่ไหมคะอย่างน้อยเราก็ได้ช่วยเขาใช่ไหมคะจากจากข้างในเราพอเราสวยแล้วเราก็
อ่า อ่า ก็
ใจเราก็เบิกบานใช่ไหมคะ
อ๋อ
สดชื่นใช่ไหม
อยู่ไหนล่ะ
อ่ะก็
ถูกหวยเหรอ
<laughs> อ่าอ่า
ถามถามกลับมาที่ถูกหวยละ
พี่บอกงวดนี้ออกอะไร
มันบอกแล้วก็ถ้าไม่ถูกอ่ะมันไม่รู้นะ
เอาเอา
เออ
จ้ะ
สักเลขสักเลขใบหวยแล้วล่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก็ เดี๋ยวคนมาซื้อตามทำไง
<laughs> เดี๋ยวจะเป็นบอมเจ้าแม่แล้วทำยังไงเนี่ย
คือ หลักๆเลยคือพี่ถูกมากี่งวดละคำถามเลย ตั้งแต่ทำดึงหน้า facelock เมื่อสามเดือนที่แล้วพี่ถูกมากี่งวดละถูกรางวัลอะไรบ้าง
ถูกทุกงวด
ถูกทุกงวดตั้งแต่สามเดือนที่แล้ว
เว้นเว้นเว้นงวดเมื่อกี้งวดวันวันอะไรงวดงวดวันที่
อ๋อ งวดวันที่หนึ่ง
หนึ่งเนี่ยค่ะวันที่สองเด็กวันที่สอง
อ๋อ พี่ถูกตั้งแต่เมื่อสามเดือนที่แล้วถูกมาทุกงวดเลย
ถูกทุกงวดค่ะ
ถูกรางวัลอะไรบ้างพี่
ที่สี่
รางวัลที่สี่
เฮ้ยที่สี่เลยเหรอ
กี่ใบ
ห้าใบ
ฮะ
ห้าใบ
ถูกรางวัลที่สี่ห้าใบ
ใช่ค่ะ
เป็นเงินเท่าไหร่ครับ
<laughs> คูณไม่ถูก
จริงไหมเนี่ย
<laughs> จริงค่ะ
ถูกห้าใบเสร็จพี่ถูกอะไรต่อ
ค่ะก็ถูกสามตัว
สามตัว
สามตัวสามตัวสามตัวหน้าสามตัวหลัง
สามตัวสอง สามตัวหลัง
ค่ะสองตัวหลัง
สอง อย่างนี้พี่ก็ได้ค่าค่าดึงหน้ากับค่าจมูกคืนแล้วดิพี่
คืนแล้วค่ะ
โอ้โห
กำไรด้วยใช่ไหม
คืนแล้วอะกำไรเลยค่ะ
เหมือนทำฟรี
กำไรเลยค่ะและงานก็ปังด้วยค่ะเออ
เอ้ยพี่มันดีขนาดนั้นเลยเหรอ
เอา
อันนี้ผมพูด
คนเราคนเราคนเราไม่ได้แบบว่าเอ๊ะนี่นะแต่มันอยู่ที่ความสุขข้างในไง
อ่า
เราว่าเราทำหน้าแล้วเรามีความสุขใช่ไหมคะถ้าเราหน้าเราสวยแล้วเราก็มีความสุขจากข้างในใช่ปะ
ใช่ พอความสุขจากข้างในเสร็จแล้วไงต่อพี่
เออ อ้าวสุขจากข้างในมาก็มันก็พอเราเห็นอะไรมันเหมือนกับจิตบริสุทธิ์ใจบริสุทธิ์เราไปทำอะไรมันก็ จะออกมาเหมือนที่เรา เรามีโชคมีลาภนี่นะจ้ะ
อ๋อ
อ๋อก็โอ้แต่พี่แบบถูกถูกถูกมาติดติดกัน
อืม
เอางี้
ทุก
ทางนี้ถ้าผมว่าเป็นตามหลักโงเห้งเนี่ยผมก็แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลนะ
ใช
อ่าอันนี้
่
ความเชื่อส่วนบุคคลเดี๋ยวหาว่างมงาย
แล้วแต่ความเชื่อ ใช่ครับ
อันนี้อันนี้ก็อยู่ที่บุคคลแต่คือโงเ่เฮงและหน้าตาเราเนี่ย
ครับ ครับ
หน้าตาเราดีข้างในเราก็ดี
อ่
ใจ
อืม
า
ใจข้างในเราดี
หลักหลักหลัก
เราไปมองอะไรเรามองโลกในแง่ดีเรามองอะไรก็มันก็จะออกมาตามที่เรา
พี่ ผมนึกว่าคุยกับนางเอก
หน้าตาดีใจจิตใจเราก็ดี
จิตใจเบิกบาน
จิตใจเราก็ดีพอเบิกบานน่ะ
อ่า แบบ
มีความสุขไหม
ไปเจอ มีดีคะมีความสุข
ทุกวันนี้มีความสุขไหม
มีความสุขค่ะ
คือแบบ
โอ้โห
อืมแบบดี
เป็นเป็น
ไปไป
ผมก็มีความสุขถูกหวย
เออ
อ่ะ
ถูกหวยแบบได้ค่าค่าคืน
ถูกหวยแล้วสวยขึ้นไง
ไม่
หน้าด้วย
จ้ะ
โอ้โห
ได้ได้ค่าทำหน้าเนี่ยไม่ต้องแล้ว
โอ้โห ไม่ต้องไม่ต้องเสียเงินทำหน้าเพราะว่าถูกหวย
พอ เออ
อ่าการการผมบอกไว้ก่อนการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับผมใคร
อันนี้
เออ
ใคร
เราไม่ได้ยุยุให้เล่นหวยนะ
ใช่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 ค่ะ
ใครใคร
เขามาแชร์ประสบการณ์ให้ฟัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะจะหาว่าบ้าหวยไม่ใช่นะแต่ก็เราก็นึกถึงว่าคนที่เขาอยู่เนี่ยคนที่พิการหรือคนที่
อ่า
ครับ
เขาเอ่อขาลีบข้างหนึ่งอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อืม
การที่เราช่วยเขาเนี่ยมันก็เหมือนกับได้บุญกลับมา
อืม
ใช่ไหมคะบวกกับที่หน้าตาเราสดชื่นและมองมองหน้าเราแล้วก็ยังสวยอย่างเงี้ยใช่ไหม
ครับ อืม
พอเราส่องกระจกมาโอ้โหหน้าเรา
มันก็มีความสุขนะพี่นะ
ความสุข
ให้ดูแผลยัง
ดูเลยดูละ
ดูแล้วนะ
อืมก็คือพี่เขาอะทำดึงหน้า facelock ไปช่วงบน
อ่านคอมเมนต์หน่อยอ่านคอมเมนต์หน่อย
สามเดือนแล้ว
ค่ะ
แล้วก็จมูก ซิลิโคนเอ้ยไม่ใช่จมูกไขมันบวกเนื้อเยื่อเทียม
ไม่มีซิลิโคน
ค่ะ
สามเดือนแล้วไม่มีซิลิโคน
ค่ะ
มีแต่คนชมพี่สวยค่ะสวยมากเลยค่ะ
สวยขึ้นสวยขึ้นพี่อายุเท่าไหร่นะครับผมมาไม่ทัน
ค่ะ ห้าสิบสอง
ห้าสิบสองนะครับโอ้โห
ครับผมพี่ห้า
ดูดีมากเลย
อันนี้อันนี้
สิบสองเนาะแล้วพี่เอาไขมันจากไหนมาฮะ
พอ หน้าท้องหน้า
ทำ
หน้าท้อง
ท้องค่ะหน้าท้อง
อ๋อใช้ไขมันจากหน้าท้องมาเติม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ
โอ้แต่เมื่อกี้พี่เขาเล่าบอกว่าทำทำดึงหน้ากับจมูกในวันเดียวกันเสร็จปุ๊บ
ทำทำอะไรก่อนอ่า
ทำ ทำอะไรก่อนฮะ
ทำดึงหน้าเสร็จแล้วก็ทำจมูก
ทันทีเลย
ทันที
อ่าแล้วไงต่อนะ
อืม
ครั้งเดียวจบ
แล้วพี่เขาบอกว่าทำเสร็จปุ๊บพี่ก็กลับบ้านแล้วอีกวันหนึ่งทำงานเลย
ทำงานเลย
ทำงานได้เลย
ทำงานค่ะ
ทำงานเกี่ยวกับ บอกได้ไหม
ก็เราเหรอเราทำบัญชี
ทำบัญชี
เปิดบิลเช็คบิล
เปิดบิล
ค่ะรับโทรศัพท์
ลงบัญชีผิดไหม
ไม่ค่ะ
ตัวเลขงงไหม
ไม่ค่ะ
ตัวเลขเด้งกระดอนผิดถูก
อืมไม่ค่ะไม่ค่ะเรื่องการเงินเป๊ะค่ะ
เป๊ะ
อ๋อ
ทำงานได้ปกติ
<laughs> ใช่ค่ะ
แค่อย่าให้แผลโดนน้ำ
ใช่ค่ะ
อันนี้ผมต้องอธิบายก่อนนะ
อ่
ใช่ค่ะ
บางคนบอก
า
ใช่
ปกติอาบน้ำเลยนะเอาน้ำราดหน้า
อ่าไม่ไม่อันนั้นไม่ได้ไม่ได้ค่ะอันนั้นค่ะ
คือ คือขนาดพี่เขาทำดึงหน้าไปแล้วก็ทำ เสริมจมูกไปนะครับในวันเดียวกันอ่ะพี่เขายังทำงานได้
ค่ะ
อืม
อืมผมก็เขา แล้วพี่ไม่ปวดเหรอพี่เจ็บไหม
ไม่ค่ะไม่ค่ะไม่ไม่เจ็บเลย
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บจริงๆค่ะเพราะว่าจริงๆเนี่ยก็คือที่ที่ที่ดู
อ่า เขามีที่นี่มีวิธี
ใช่ค่ะที่ดูที่ดูเอ่อเราดูมาหลายๆที่เนาะจ้ะเราดูมาหลายๆที่แล้วเราก็มาดูเอ่อที่นี่เพราะว่า
เขามีวิธี ทำไมพี่เลือกที่นี่อ่ะ
เพราะว่าเรา
ที่อื่นเขาก็ดึงหน้ากันเยอะแยะนะเดี๋ยวนี้
เพราะเราต้องทำงานด้วยหนึ่งก็คือว่าประกอบที่ว่าเรา
เพราะว่าโทษนะบางที่เนี่ยไม่ได้พาดพิงนะ
ใช่
ต้องนอนโรงพยาบาลนะ
ถูกต้องค่ะ
สองสามวันนี้พี่ศึกษามานะ
อ่ะศึกษามาค่ะใช่ค่ะ
มีให้น้ำกงน้ำเกลือคือผมเข้าใจคนที่ทำศัลยกรรมอ่ะ
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ
โทษนะไม่อยากนอนแบบโทรม
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะทุกคนอ่ะมีงานมีธุรกิจ
ใช่ค่ะ
ผู้ลูกค้าที่นี่ส่วนใหญ่เป็นเจ้าของธุรกิจหมดผมต้องบอกนะ
ใช่ค่ะเราเดินแล้วเราเอ้ยเราปังเลยว่ะ
อ่า
ใช่ไหมขอขอโทษนะคะที่จ้ะ
ไม่เป็นไรพี่ใช้คำนี้ได้ไม่ไม่มันไม่ใช่คำหยาบคายคำว่าปังเนี่ย
<laughs> เออ อ่า
ปังเลย
มีคนชื่อปังนะ
ปังปังคืออะไรแบบเดินแข็งแรง
แต่แต่ถ้าบอกว่าปึงปังเนี่ยไม่แน่
เออไม่
อ๋อปึงปัง
จ้ะ ไอเพราะว่าเราตื่นมาเราทำงานได้
อ่า ครับ
แล้วก็ไม่มีใครรู้ว่าเอ๊ะเราไปทำอะไรมา
นี่คือข้อดีของที่นี่เลย
ใช่ไหม ข้อดีของที่นี่
ข้อดีจุดขาย
ถูกต้องแล้วก็ไม่
เจ็บด้วยไหมไม่เจ็บ
ไม่เจ็บ
รอยแผลมีไหม
ไม่รอยแผลเหรอคะเนี่ยดูสิคะ
พี่ทำไปกี่วันแล้วนะ
สามเดือน
สามเดือน
โอ้โหจมูกพี่สวยมากเลยแล้วก็
ดูจมูก
หน้าก็ตึงด้วย
ค่ะ
โอ้หน้าตึงหน้าตึงเป๊ะเลยเนี่ย
ใช่หางตาพี่
อืม
ผมนึกว่าเด็กสาวที่ไหน
เขาขึ้น
โอ้
โอ้ยก็พี่พี่เขากังวลเรื่องเรียกป้ามากเลยอะ
ไม่เรียกป้าแล้ว
พี่มีคนเรียกป้าด้วยเหรอ
เราไป เราไปซื้อกับข้าว
ไปซื้อกับข้าว
บอกป้าป้าเอาอะไรเหรอ
โอ้โห
อืม
เจ็บมันเจ็บตรงนี้
ไม่อยากเรียก
โอ้โหโดนเรียกป้า
แล้วเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้หลังทำไป
แล้วไม่ค่อยเออ
เดี๋ยวนี้หลังทำไปมีแต่คนเรียก
พี่
เรียกพี่
เออ
เอ่อขอให้เรียกพี่ก็พอ
อ๋อ อ๋
อ๋อ
ใช่ไหมคะ
อ
เอามันฝังใจเราจนเราต้องมาทำศัลยกรรม
เออ เอาเดินเดินป้าป้าเอาอะไรโอ้โห
โอ้โหมันก็เจ็บนะผมผมเคยไปเตะบอลโดนเด็กตัวเล็กๆเรียกลุงผมสะดุ้งเลย <laughs> เรียกลุงเลยเหรอหนู
ถ้าเรียกป้า เออ ใช่ <laughs> เห็นไหมเห็นไหมล่ะเห็นไหม
มันก็เจ็บนะ
มันไม่ได้เจ็บหรอกมันสะดุ้งเอ้ยเราแก่แล้วเหรอวะเอ้ยยังไม่อยากแก่นะ
มันสะดุ้งนะ เออ ใช่
<laughs> อ่า
แต่พี่เขาคือแบบถ้าพี่ไม่บอกอายุอะผมก็นึกว่าสี่สิบต้นนะ
อ่าผมก็นึกว่าเอ้ยผมเลยต้องถามตลอดไง
จ้ะ
เออ
จ้ะ
ว่าอายุเท่าไหร่คือบางคนอ่ะบางคนเขาเขาห่วง
พี่อายุเท่าไหร่
น้องถามมาตั้งแต่อยู่ตรงนู้นว่าอายุเท่าไหร่
อ่า
บอกก็เลยบอกว่าเดี๋ยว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 มาบอก
เพราะว่าบางคนเนี่ยเขาเป็นอ่าไม่อยากบอกอายุ
อ่า
อ่าแต่ว่าถ้าเกิดมารีวิวเนี่ยอาจจะรบกวนขอทราบอายุนิดนึง
อืม
ใช่
จ้ะ
เพื่อที่จะมาแบบให้คนดูว่า
เพราะแบบ
อืม
ว่า
เผื่อคนอายุเท่ากันมาดู
อืม
เออผม
กัน
ใช่ใช่ใช่
ผมผมดูแบบภาพรวมก็คือสี่สิบต้น
สี่สิบต้น
อ่า
โอ้ขอบคุณมากๆเออ
จะบอกว่าสามสิบก็เดี๋ยวหาว่าอวย
เอาโอ้มันก็เอากลางๆพอเนาะ
เออ
กลางๆพอสี่สิบ
จ้ะ
สี่สิบนี่ก็ happy นะ
ใช่ใช่ใช่
แต่แต่จริงๆแล้ว
แต่อย่าลืมนะว่า อ่ะ
จริง
โทษนะซูมหน่อย
จริงจริงๆแล้วพี่อายุเท่าไหร่เนี่ย
ผมว่าสวยสวยขึ้นสวยขึ้นนะ สวยขึ้นเยอะเลยเนี่ย
โอ้สวยขึ้นเยอะเลย
สวยขึ้นเยอะเลยนะคือคือดูเด็กแล้วก็ดูสวยขึ้น
นะ
เพราะว่าอาจจะมีการทำจมูกมาด้วย
ใช่ฮะ
ใช่ค่ะเพราะจริงๆดึงเฉยๆแล้วเราก็เป็นคนโหนกแก้มขึ้น
คือ
อ่า
ใช่ไหมเราก็ดึงให้มันขึ้นปรับไอ้ฮวงจุ้ยเรานิดนึงปรับ
อ่า
อ่า
ไอ้โงเห้ง
โงเห้งฮวงจุ้ยนี่มันอ่าหลุมศพพี่
อ่า <laughs> โอ้ฮวงจุ้ยมันจะเป็น
<laughs> เอาเป็นบ้านเป็นบ้านเป็นบ้าน
<laughs> บ้านค่ะโงเห้งเรานิดนึงปรับโงเห้งให้ดูดีหน่อยแล้วเข้า
อ่า แล้วก็ถูกหวยรัวๆก็อันนี้
อื ม
งานก็
ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลวิจารณญาณเขามาแชร์ให้ฟังว่าเขาถูก
ครับ
เราไม่ได้เป็นเพจใบ้หวยนะแต่ถ้าพี่มีเลขที่จะบอกพี่มีบอกไหม
อ่ะ ใช่ใช่ค่ะ โอ้โห
เมื่อคืนฝันอะไร
เดี๋ยวก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวส่งพายกระซิบแล้วกัน
ส่งพายกระซิบไปนะ
อ่า
ก็อันนี้เป็นเฮฮาปาร์ตี้อย่าคิดมากนะ
อ่า อ่า อ่า
ครับผม
อย่าไปฟ้องตำรวจนะ
อ่า
<laughs> ใบหวย
ส่งพายส่งพาย
อ่า
ก็โอเคฮะ
ค่ะ
โอ
สุด
ค่ะ
เคพี่
สุดท้ายฝากบอกถึงคนที่กำลังตัดสินใจหน่อยฮะว่าแบบคนที่กำลังดูอยู่เนี่ยฮะ ฝากฝากบอกหน่อยว่าเขา
เพราะว่าบางคนเขาดูเขาจะทำแล้วไง
ใช่อย่าง
พี่บอกคนที่จะทำหน่อย
อย่างพี่แบบศึกษายังไงอะไรยังไง
หนึ่ง อ่ะหนึ่งไม่เจ็บนะหนึ่งไม่เจ็บสองก็คือว่าพักฟื้นได้ด้วยตัวเองนะคะและไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องนอนพักฟื้น
อ่า ไม่ต้องนอนโรงพยาบาล
ใช่ไหมคะไม่ต้องนอนโรงพยาบาล
เรียกว่าโรงพยาบาลเนี่ยน้ำเกลือน้ำเกลือเราไม่รู้จักกันเลย
ค่ะ ไม่ต้องค่ะไม่ต้องค่ะค่ะเช้ามาคุณเดินป๋อทำงานได้หรือเดินไปช้อปปิ้งได้เลย
ออกซิเจนไม่ต้องต่อ
นะคะ
โอ้โหมันมหัศจรรย์นะ
เอาจริงๆอันนี้
เพราะว่าถ้าเกิดที่อื่นเขาทำเขาทำไม่ได้นะ
อันนี้ ไม่พูด
ต้องบอกเลยนะ
พูดถึงว่าจากใจเรานะจากข้างในเรานะเพราะว่าเราเองนะเป็นคนที่ว่าเอ้ยคิดจริงทำจริงอย่างเงี้ยใช่ไหมเราเฮ้ยเอานะ
ครับ อ่า นะ
ลองดูจากที่นี่นะใช่ไหม
เป็นยังไง ดีจริงๆดีบอกดีนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะดีก็บอกว่าดีค่ะ
ครับผม อ่า
ค่ะ
อืมโอ
ไม่ดีก็บอกว่าไม่ดีเพราะว่าเราดูจากการที่เราดูไลฟ์ที่อื่นเยอะแยะเลย
ฟัง พี่อย่าไปพูดชื่ออย่าไปพูดชื่อที่อื่นนะ
จ้ะ ไม่มีไม่มี
เดี๋ยวเขามาฟ้องผมนะ
อย่าอย่าอย่าพูดอย่าพูดอย่าพูด
ไม่มีดูไลฟ์จากที่ว่าเอ้ยไปนอน
ขนลุกไปหมดเลยเนี่ยกลัวโดนฟ้อง
ไปนอนนู่นไปนอนนี่
อ่า
ไปนอนโรงพยาบาลสองสามคืนใช่ไหมเราไม่ต้องนอน
พี่ไม่ต้องนอนโรงพยาบาล
ไม่ต้องนอน
ตื่นมาทำงานเลย
ตื่นมาทำงาน
ทำเสร็จทำงานเลย
ทำงานเสร็จนะมาใส่แว่นตาเอ๊ะจมูกเราจะเบี้ยวเปล่าวะมาใส่แว่นตานะเพราะว่าแว่นตาสายตายาวเอ๊ะ
อ่า
อ่ะ
จมูกจะเบี้ยวเปล่าเอ๊ะจะเบี้ยวเปล่าทำยังไงดีจะเอาอะไรครอบดีอุ้ยมันมีครอบอยู่เนาะ
ใช้ได้ อืม
อ๋อ
ไม่น่าเบี้ยว
อ๋อ
อ๋อ
เห็นไหมออก
อ๋อ
อ๋อมีเปลือกเปลือกเปลือก
มาสามเดือนนะ
เป็นเปลือกเป็นเปลือก
ออกมาสามเดือนไบรท์เลย
โอ้ยผมได้ข่าวว่าพี่กินของหมักของดองด้วยเหรอทำจมูก
โอ้ยวันวันแรก
วันแรก
ซอยเลยก็สองสองสองวันสามวันอ่ะ
กินอะไรพี่ กินอะไรพี่กินอะไรพี่
พี่ไปกินเอมะยมดอง
โอ้โห
จ้ะ
อ้าว
มะม่วงดอง
แล้วมันไม่มันมันไม่มีน้ำหูน้ำตาไหลเหรอ
ไม่ไม่ไม่
พี่กินแล้วไม่แบบเอาไม่มีอาการเผ็ดแบบโอ้ยน้ำน้ำ
ไม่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 
ไม่มีเลยนะ
ไม่มีค่ะแต่ก็ไม่ได้ทานเยอะนะคะแต่เพราะว่าเราทานพออยากพอแก้
อ๋อพอเรียกว่าแก้อยาก แก้อยากแก้อยาก
อ๋อ
อยาก
ก็
นะคะ
เสริมจมูกก็กินได้นะครับดูเคสพี่เป็นตัวอย่าง
โอ้ โอ้
อ่ะพี่
ค่ะ แต่บางคนก็แบบว่าเอ่อภูมิต้านทานร่างกายไม่เหมือนอยู่ที่คนนะคะ
อยู่ที่คนอยู่ที่คนอยู่ที่คน
ครับผม
จ้ะ
พี่พี่พี่อันนี้ผมถามตรงๆนะพี่รู้สึกว่าทำไมพี่กล้ามาตัดสินใจทำที่ที่ทั้งทั้งที่แทบจะไม่มีดารามารีวิวให้เลย
อืม อืม
รู้สึกไหมว่าที่เนี่ยดาราไม่มีเลย แทบจะไม่มีมีแค่พี่พี่ออนคนเดียว
อ่า
ใช่ไหมแล้วก็มีแต่ว่าในเนี้ยดาราเต็มเลย
อ่าจ้ะ จ้ะ
ที่เป็นรูป
จ้ะ
ผมต้องบอกก่อนนะว่าที่เนี่ยดาราทำเยอะมาก
ค่ะ
แต่เราไม่เคยมาโปรโมท
เพราะว่าเราเราไม่ใช่เพราะว่าเรามั่นใจของดูประวัติของอ่าคุณหมอนะคะดูประวัติ
คุณหมอ ครับประวัติค่อนข้างดี
ค่อนข้างจะดีและหลายๆที่ที่เราดูเนาะเราก็ศึกษาเยอะอะ
อ่า แปลว่าพี่ศึกษาละเอียดนะพี่ต้องบอกเด็กรุ่นให้ม่นะเพราะเด็กเด็กรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้ทำปุ๊บปั๊บไปทำปุ๊บเสียต้องมาแก้นะ
โอ ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
แล้วพอมาแก้เนี่ยมันจะแพงกว่าเดิมไง
ก็ศึกษาตั้งแต่คนที่ทำเกาหลีใช่ไหมคะศึกษาได้ไปโอ้เออขอโทษขอโทษ
พี่อย่าไปพูดชื่อประเทศอย่าไปพูดชื่อประเทศ ชื่อต่างประเทศไปทำที่ต่างประเทศ
จ้ะ เออต่างประเทศใช่ไหมศึกษามาเรื่อยๆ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 แล้วก็มาศึกษาที่ประเทศไทยศึกษาหลายๆที่
อ่า ครับ คือเรา ดู ให้ละเอียดถี่ถ้วน
ถูกต้อง
เพราะมันหน้าเราอยู่กับเรานะ
ถูกต้อง ใช่ค่ะ
อ๋อ
หนึ่งเราจะตัดสินใจอะไรก็หน้าของเราใช่ไหมคะ
ใช่พี่
ถ้าเกิดไม่ดีขึ้นมานะโอ้โหมาทำซ้ำซ้อนมาทำแล้วทำเล่านี่ไม่ดีนี่ครั้งเดียวนะคะจบครั้งเดียว
ที่ครั้งเดียวจบ
ครั้งเดียวจบ
ไม่ต้องนอนโรงพยาบาล
ไม่ต้องนอนโรงพยาบาล
จ่ายทีเดียวจบไหม
สวยจ่ายทีเดียวจบสวยทีเดียวจบ
ผมอยู่ดีพี่วันนี้มาทำแผลผมขอเงินพี่เพิ่มหน่อยจ่ายค่าค่ายามีไหม
ไม่มีค่ะดูแลดูแลคิดคิดว่าเอ๊ะทำไมเอ๊ะ ทำไมดูดูแลเราดีจังเลย
อืม
นะและเรียกเรามามาต้องมาตรวจตลอดเราก็คิดว่าเอ๊ะ
ค่าค่าตรวจมีไหมค่าตรวจ
ไม่มีไม่มี
ไม่มี
ไม่มีจบ
จ่ายวันแรกจบเลย
จบเลยค่ะจบ
ไม่ต้องมาอิดออดขออีกนิดขออีกหน่อย
อืมอืมไม่มีค่ะไม่มีค่ะไม่มีไม่มีเติมไม่มีอะไรอีก
นี่นะครับ ถ้าจะทำถ้าไม่ทำที่นี่หรือทำที่อื่นผมแนะนำว่าให้ถามให้ละเอียด
อ่าตรวจ
ว่าค่าใช้จ่ายมันเท่าไหร่บ้างเพราะบางที่เนี่ยผมไม่อยากจะแบบพูดถึงแล้วกัน
อ่า อืมอืม
ลูกค้าก็มาบ่นให้ฟังว่ามีค่ายาเพิ่มฉีดนู่นเพิ่ม
อ่
อืม
เพราะ
า
อืม
ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ราคาเท่ากับที่เนี่ย
คือ คือคือเราเป็นคนที่ว่าไม่ชอบทำอะไรพร่ำเพรื่อแล้วอีกอย่างหนึ่งเป็นคนที่ที่หนึ่งนะไม่ชอบแต่งหน้าไม่ชอบแต่งอะไร
<laughs> อ่า อ่า
นะและไม่ไม่อยากทำอะไรกระหยิดกระหย่อนเดี๋ยวเติมนู่นเดี๋ยวเติมนี่เดี๋ยวฉีดฟินลงเดี๋ยวฉีดฟินลงเราไม่ชอบนะ
อืม
เราเป็นคนที่ว่าเฮ้ยเก็บก็เก็บทีเดียวจบก็จบทีเดียวถ้ามันจะทำก็ต้องทำทีเดียวเลยใช่ไหมคะก็เลยตัดสินใจมาที่นี่
อืม ครับ อ่า
ก็ได้จบจริงๆสวยดั่งใจ
โอเคพี่แห
ค่ะ
โอเคครับ
มสุดยอดมากเลย
ค่ะ
อ่าขออนุญาตจบเลยนะครับ
ค่ะ